สวัสดีครับผม เหน่งชัยมงคลบทนอกครับนักเตะสโมสรนนทบุรียูไนเต็ดครับ เป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับตอนนี้อายุ 28 ปีครับอดีตเคยเล่นกับอุดรธานี FC ครับมาทั้งหมด 5 ปีแล้วก็ย้ายมาที่บางกอก FC ครับ ก่อนฤดูกาลล่าสุดก่อนที่จะมานนทบุรีเนี่ยเล่นให้กับ สุโขทัย FC ครับช่วงก่อนโควิดนะฮะแล้วก็หลังเสร็จโควิดก็ได้โยกย้ายมาเล่นที่นี่ครับที่นนทบุรีครับเคยฮะทั้งอยู่อุดร 5 ปีเนี่ยผมเล่นแชมเปี้ยนลีกอยู่ประมาณ 3-4 ปีครับใช่ครับ4ครั้งเลยแล้วก็เรามาได้ขึ้นครั้งที่4ครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ T2 ครับแน่นอนครับมันดีอยู่แล้วครับใช้คำว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเป็นรอบสุดท้ายซึ่งเขาใช้แต่ละแชมป์แต่ละโซนรองแชมป์แต่ละโซนคือมีแต่หัวกะทิ ในการมาเจอกันเนี่ยมันสามารถวัดได้ว่าคุณน่ะสามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่านะฮะแรงบันดาลใจผมว่า แรงบันดาลใจมันมาจาก สมัยเด็กด้วยแหละตั้งแต่เราเริ่มเล่นฟุตบอลเราจะเห็นมีไอดอลเราเยอะแยะมากมายนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่ทุกวันนี้มันมีเพิ่มเข้ามาไม่ใช่เปลี่ยนมันมีเพิ่มเข้ามาเรื่องของ มันสามารถเลี้ยงชีพได้มันสามารถสร้างอนาคตสร้างครอบครัวเราได้ครับต้นแบบแน่นอนครับมีครับส่วนตัวถ้าพูดถึงต้นแบบก็เป็นไอดอลใช่ไหมพี่ไอดอลผมก็ชอบไปทางเดียโกซิลวาครับ แล้วก็อีกคนนึงถ้าเป็นคนไทยก็เป็นพี่ตุ้ยกรวิทย์นามวิเศษครับพี่ชายซึ่งเป็นคนบ้านเกิดบ้านเดียวกันเลยครับพี่ตุ้ยอะครับ ในความเขาเรียกว่า ในความเป็นตัวเองนะเขามีความเป็นตัวเองสูงเขามีความมุ่งมั่นสูง แล้วเขาประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ผมตัวผมเองก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนเขาบ้างครับ ถ้าก่อนโควิดเนี่ยมันมาในทางที่ดีนะครับมันมีแนวทางเยอะหลายๆอย่างที่สมาคมทำออกมาก็ค่อนข้างดี แต่พอหลังจากโควิดเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันหลายอย่างที่มัน เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง ครับ มันพูดไม่ได้ว่ามันพัฒนาขึ้นไปเยอะมากหรืออย่างเพราะมันมาเจอโควิดซะก่อนนี่ฮะแต่ถ้าถามว่าก่อนโควิดนั้นแน่นอนครับมันดีขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งเลยดูอย่างบางกอกกล๊าส FC ก็น่าจะรู้กันในปีนี้เขา หลายๆอย่างเขาพร้อมแล้วก็หลายๆทีมพร้อมที่จะลงทุนเพื่อที่จะแข่งขัน ก็ ถ้าอยากให้พัฒนาก็อยากให้เรื่องของ การเข้าถึงมากกว่าครับในการเข้าถึงซึ่งเราเห็นอยู่ชัดเจนอยู่ว่าเรื่องของกรรมการไม่ใช่ว่ากรรมการไม่ดีนะครับแค่ ในยิ่งลีกต่ำลีก T3 T2 เนี่ยเราจะเจอปัญหาเรื่องของกรรมการจะมีการฟ้องกรรมการนู่นนี่นั่นเยอะตลอดผมว่าสิ่งนี้กรรมการอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ ผลของการแข่งขันมากมากๆเลยแหละ ยิ่งตอนนี้ Thaileague 1เขามี VAR เข้ามามันช่วยได้เยอะเลยนะครับในเรื่องของผลการตัดสินครับก็แน่นอนครับแต่ก่อนนะผมเคยหวังว่าผมอยากติดทีมชาติ แต่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่ลดลงนะครับแต่มันเหมือนกับเป้าหมายมันใกล้อยู่ก็ว่าผมอยากเล่นในลีกสูงสุดของประเทศผมก้าวไปถึงสุโขทัยแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็เพราะว่าโควิดนี่แหละทำให้ผมได้ลงมาตรงนี้เริ่มต้นใหม่ ซึ่งตอนแรกก็เหมือนจะอยากเลิกไปเลยแต่ตอนนี้ก็ เหมือนมีตั๋วใบสุดท้ายในมือแล้วก็คงไม่ยอมปล่อยแน่นอนครับ วิธีคิดก็มันผมว่านักบอลสมัยนี้ถ้ามันจะให้วัดกันผมว่าไม่ใช่วัดกันที่ฝีมืออย่างเดียวมันวัดกันที่ความคิดครับพี่ความคิดใครคิดได้เร็วก่อนใครคิดได้ดีก่อนเหมือนผมเคยคุยกับนักเตะ2คนคือพี่คับฟ้าบุญมาตุลแล้วก็พี่เย็นมงคลทศกัย เขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดของนักกีฬาที่ควรจะมีเป็นอย่างแรกคือความคิด ครับความคิดควรจะมาก่อนถ้าคิดได้ก่อนมันก็ไปได้เร็วกว่า แน่นอนครับอย่างก็ย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้พี่เรื่องของความคิดฮะความคิดถ้าเด็กสมัยเนี้ยคิดได้ตั้งแต่อายุ 17-18 ก่อนที่จะมาเล่นลีกอาชีพผมว่าเขาอาจจะประสบความสำเร็จหรือจะทำให้ Football ไทยขึ้นไปได้เร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าในอย่างรุ่นผมเนี่ยอายุเท่าผมเนี่ยคนที่คิดได้แบบนี้มันน้อยน้อยมาก ซึ่งถ้าคิดได้ตั้งแต่อายุน้อยๆเหมือนที่ผมว่าเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเองจะได้ขึ้นไปได้เร็วกว่าความคิดก็เปรียบไปด้วยคิดอยากจะซ้อมคิดอยากจะจริงจังคิดอยากจะทุ่มเทอันนี้คือพื้นฐานของการคิดเลยถ้าคุณคิดได้ก่อนคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับต้องเล่าก่อนว่าผมเป็นนักเตะเก่าของบางกอก FC ครับซึ่งความพร้อมทางจิตใจเชื่อแน่นอนว่าทีมผมเกินร้อยอยู่แล้วเราอยากจะเตะเราอยากจะ แสดงให้เห็นว่าเราสู้นะเราไม่ได้ขี้ขลาดเราไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้น แต่เราไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับบางกอกนี่ต้องบอกก่อน เพราะว่านักเตะอย่างทีมผมกับทีมบางกอกรู้จักกันเป็นอย่างดีสตาฟโค้ชทุกอย่างเขารู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่า แต่ด้วยของผลของการแข่งขันนัดนี้มันสำคัญสำหรับทั้งสองทีม มันจะต้องมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดแน่นอนแต่มันก็ต้องอยู่ในขอบในเขตอะไรครับมันเป็นไปอะไรเป็นไปมากกว่านั้นไม่ได้ จะแพ้จะชนะจะเสมอเราก็ต้องยอมรับซึ่งไม่มีเสมอหรอกมันต้องมีใครแพ้สักคนหนึ่งจะโอเคพร้อมที่จะยอมรับครับ แฟนบอลนนทบุรีเชื่อว่าปีนี้เป็นปีแรกที่พวกเราเข้ามามันอาจจะมีอะไรที่ยากหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญของ Football ซึ่งเราเจอมาตั้งแต่อดีตแล้วมันเป็นสำคัญก็คือเรื่องของแฟนคลับนี่แหละ ถ้าไม่มีแฟนคลับ กำลังใจมันก็จะไม่มี ก็อยากฝากถึงแฟนคลับนนทบุรีทุกคนครับก็เข้ามาเชียร์พวกเราเยอะๆครับถ้ามีโอกาส ให้กำลังใจพวกเราเยอะพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ